ตอกแตก ข้าวตอก มาดูข้าวตอกนั่งรอใครข้าวตอก ไอ้ตอก คุณตอกแตกมีหูไหม ไม่ได้ยังไง ข้าวตอก กำลังสิรอ รอหมามีหรือเปล่า รออะไร รอรอรอ รอใครรอน้ำโมเหรอเอิ้นโมเนี่ยโมไปใส่
มาครับพี่ๆก่อนข้าวตอกจะนอนนะป๊าป๊าก็ต้องทำความสะอาดห้องเขาให้ข้าวตอกกันนะพี่ๆโดยการที่กวาดห้องไปก่อน กวาดไป เรามันพ่อหมานะเราก็ต้องกวาดทำความสะอาดให้ข้าวตอกก่อน เพราะว่ากลางวันอะน้องก็ไปเหยียบทรายเหยียบอะไรเข้ามาในห้องแล้วมันก็เลอะอะเนาะเราก็ต้องกวาดทำความสะอาดให้ข้าวตอกกับพี่สาคูก่อนนะพี่ๆ ตอนนี้ข้าวตอกก็นั่งรอแหละว่าจะเข้าห้องนอนก่อนจะให้นอนก็มาทำความสะอาดให้น้องก่อนแหละอ่ะเราก็ทำไปเถอะด้วยความรักเนาะเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยนะพี่ๆก็ทำไปนี่ก็กวาดทุกซอกทุกมุมนะนะพี่ๆทำความสะอาดให้เทวดานะก็มีหลายคนก็อาจจะมองว่าทำไมถึงทำให้น้องก็ด้วยความรักนะพี่ๆด้วยรักในเมื่อเราเลี้ยงเขามาแล้วเราก็ต้องทำให้เขา ป๊าก็ทำอ่ะอ่ะ กวาดกวาดไปร้องเพลงไปตามภาษาหลังจากที่เรากวาดเสร็จนะพี่ๆเราก็จะมาปูที่นอนให้ข้าวตอกนะป๊าก็จะหาที่นอนอ่ะนี่ที่นอนมามาปูให้ข้าวตอกกับพี่สาคูนะพี่ๆอ่ะป๊าก็จะปูไว้ให้ พอมีพัดลมสามตัวในห้องนี้ก่อนอื่นค่ะปูผ้าเสร็จแล้วก็เอาหมอนเอ้ยเอาตุ๊กตาที่ข้าวตอกชอบนะนี่เข้ามาแล้ว เขาก็ชอบเขารออยู่ที่จะเข้าห้อง